มาแกะกล่องพัสดุอีกแล้วค่ะ น้องคือ เครื่องดูดฝุ่น น้องคนนี้ในราคา 84 บาท จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันค่ะ ถ่ายใกล้ๆก่อน มาประกอบกันก่อนนะคะ น้องเพิ่งส่งมาเมื่อกี้เลย ซึ่งเราคิดว่ามันจะแบบใหญ่กว่านี้ ไม่ น้องอันแค่เนี้ย 84 บาท มีอะไรบ้าง น้องมีที่หัวดูด อะไรไม่รู้ แล้วก็มีเครื่อง โอ๊ย จิ๋วไปไหม <laughs> อะไรเนี่ย ฉันสั่งอะไรมาเนี่ย อันนี้เป็นคู่มือนะคะ ซึ่งเป็นภาษาจีน ต่อขั้นแรก เรามาประกอบกัน มีส่วนนี้ และมีส่วนหัว เราสายชาร์จล่ะ คุณไม่แถมสายชาร์จให้เราหรอ คุณ แล้วสายชาร์จล่ะ อย่างวะ สายชาร์จก็ไม่มีค่ะ มันต้องมีสายชาร์จอะ น้องไม่มีสายชาร์จอะ อ้าว อะไรวะ ในถุงก็ไม่มี คุณน้องไม่มีสายชาร์จ มีหัวแปรงอันนึง อ้าว น้องไม่มีสายชาร์จ เดี๋ยวเราจะคืนสินค้านะ ถ้าเราใช้ไม่ได้ อ่ะ น้องมีแค่นี้ โอเค ขั้นแรก เอาหัวนี้มา อันนี้ไปทางนี้ แล้วก็ต้องเอาอันนี้ ใส่เข้าไปก่อน อ้าว อะไรวะ ต้องเอาอันนี้ใส่ก่อนเหรอ นี่เหรอ แล้วอันเนี้ยมันคืออะไร เสร็จมันต้องอยู่ตรงไหน น้องต้องอยู่ตรงไหน น้องต้องอยู่ตรงไหน แบบนี้ปะ ไม่ได้ ในรูปน้องก็ไม่มีอ่ะ แต่ในนี้มันน้องมี เอาไว้ต่อข้างนอกเหรอ เอาไว้ทำอะไรวะ เนี่ย ก็คือแค่เนี้ย ก็คือใช้ได้เลย โอเคของใคร อย่าง